ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนบัญชีพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กับ Exness รวมถึงวิธีการเปิดบัญชีซื้อขายใหม่ เริ่มต้นโดยไปที่เว็บไซต์ของเรา และคลิกเปิดบัญชี ป้อนข้อมูลประเทศที่อาศัยอยู่ โดยข้อมูลนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และจะส่งผลต่อระบบการชำระเงินที่ให้บริการในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ ป้อนอีเมลที่คุณต้องการลงทะเบียนพื้นที่ส่วนบุคคลนี้ สร้างรหัสผ่านตามข้อกำหนดพิเศษ โดยต้องประกอบด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ อักษรตัวพิมพ์เล็ก และตัวเลข คุณจะต้องใช้อีเมลและรหัสผ่านนี้ในการเข้าใช้งานพื้นที่ส่วนบุคคลจากเว็บไซต์หรือจากแอป Exness Trader หากคุณมีรหัส partner คุณสามารถเลือกกรอกรหัสดังกล่าวได้ที่นี่ และเชื่อมโยงบัญชีของคุณไปยังโปรแกรม partner ของ Exness ช่องป้อนข้อมูลจะถูกล้างหากกรอกรหัส partner ไม่ถูกต้อง เพื่อให้คุณลองอีกครั้ง นอกจากนั้นคุณจะต้องทำเครื่องหมายที่กล่องข้อความ เพื่อประกาศและยืนยันว่าคุณไม่ใช่พลเมืองหรือผู้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา คลิกดำเนินการต่อ ระบบจะนำคุณไปยัง Exness Terminal คลิกที่นี่เพื่อเปิดแท็บใหม่ในเบราว์เซอร์สำหรับพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ โดยค่าเริ่มต้นแล้ว คุณจะพบบัญชีจริง MT5 ในหัวข้อบัญชีของฉัน ใต้แท็บบัญชีจริง นอกจากนั้นคุณจะพบบัญชีทดลอง MT5 ใต้แท็บบัญชีทดลอง ตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างบัญชีซื้อขายเพิ่มในพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กัน เลือกเปิดบัญชีใหม่ภายใต้หัวข้อบัญชีของฉัน เลือกประเภทบัญชีจากบัญชีมาตรฐาน และบัญชีสำหรับมืออาชีพ จากนั้นคลิกเปิดบัญชีซื้อขายจริง หรือลองเทรดในบัญชีทดลองตามประเภทบัญชีที่ต้องการ ในหน้าถัดไป คุณสามารถตั้งค่าประเภทบัญชีของคุณเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองได้อีกครั้ง รวมถึงเลือก terminal การซื้อขายที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือ MT5 ตอนนี้คุณสามารถเลือกการตั้งค่า leverage สูงสุดที่ต้องการ รวมถึงสกุลเงินของบัญชี โปรดทราบว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินของบัญชีได้ในภายหลัง สุดท้าย ตั้งชื่อเรียกบัญชีสำหรับบัญชีซื้อขายนี้ และตั้งรหัสผ่านที่จะใช้เป็นรหัสผ่านการซื้อขาย เมื่อคุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อย ให้แตะที่เปิดบัญชี เพียงเท่านี้บัญชีใหม่ของคุณก็จะแสดงในหัวข้อบัญชีของฉัน ภายใต้แถบบัญชีจริงหรือบัญชีทดลอง โดยขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่คุณสร้าง ขอขอบคุณที่เลือก Exness ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการยืนยันโปรไฟล์ Exness ของคุณให้สมบูรณ์ โดยใช้เบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ เริ่มจากลองที่เข้าใช้พื้นที่ส่วนบุคคลของคุณบนเว็บไซต์ของเรา คลิกก้าวขึ้นเป็นเทรดเดอร์ตัวจริง เพื่อเริ่มยืนยันโปรไฟล์ของคุณ ก่อนอื่น ให้ยืนยันอีเมลของคุณโดยคลิกที่ขอรับรหัส ให้ป้อนรหัสแล้วคลิกดำเนินการต่อ ถัดไปยืนยันหมายเลขโทรศัพท์โดยป้อนหมายเลขโทรศัพท์ แล้วเลือกรับรหัสทาง SMS หรือการโทร และจึงคลิกขอรับรหัส ป้อนรหัสและคลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ ขั้นตอนนี้ให้ป้อนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดและที่อยู่ คลิกดำเนินการต่อเพื่อจบขั้นตอนนี้ ระบบจะแสดงข้อความยืนยันว่าคุณสามารถฝากเงินได้แล้ว คุณสามารถคลิกฝากเงินเลยเพื่อทำการฝากเงิน หรือคลิกยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์ เพื่อทำการยืนยันโปรไฟล์ให้เสร็จสมบูรณ์ หากคุณเลือกฝากเงิน คุณสามารถย้อนกลับมาทำการยืนยันบัญชีในภายหลังได้ โดยคลิกไอคอนยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์ในหน้าเว็บไซต์หลัก ขั้นตอนถัดไปในการยืนยันโปรไฟล์ Exness คือการกรอกข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลทางการเงินเป็นแบบสำรวจประสบการณ์การเทรดของคุณ แต่เป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการปลดล็อกคุณสมบัติทั้งหมดของบัญชีเทรดที่ได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วน คลิกดำเนินการต่อเมื่อกรอกแบบฟอร์มนี้เสร็จแล้ว ก่อนที่คุณจะทำการส่งเอกสารยืนยันตัวตนและเอกสารยืนยันที่อยู่ ระบบจะขอให้คุณตรวจสอบชื่อที่ป้อนไว้ขณะลงทะเบียน โดยชื่อของบัญชีจะต้องตรงกับเอกสารที่ส่ง รวมถึงชื่อในบัญชีชำระเงินใดๆ ที่จะใช้สำหรับการฝากและถอนเงินในอนาคตด้วย ทำการแก้ไขหากจำเป็น และคลิกอัปโหลดเอกสาร ตอนนี้ก็ได้เวลาส่งเอกสารยืนยันตัวตนของคุณ อันดับแรกให้เลือกประเทศที่ออกเอกสารยืนยันตัวตน และประเภทของเอกสารที่คุณต้องการส่ง คำแนะนำและข้อกำหนดจะแสดงที่ด้านล่าง โดยขึ้นอยู่กับประเภทเอกสารที่เลือก เพื่อให้เอกสารได้รับการอนุมัติ กรุณาตรวจสอบให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ที่นี่ คลิกอัปโหลดเอกสาร และค้นหาไฟล์สำเนาเอกสารเพื่อแนบไฟล์ หลังจากที่แนบไฟล์แล้ว ให้คลิกส่งเอกสาร และดำเนินการส่งเอกสารยืนยันตัวตนต่อ จากนั้นเป็นขั้นตอนส่งเอกสารยืนยันที่อยู่ของคุณ โปรดปฏิบัติตามข้อกำหนด และคำแนะนำที่แสดงขณะเลือกเอกสารสำหรับส่ง คลิกอัปโหลดเอกสารยืนยันที่อยู่ จากนั้นเลือกส่งเอกสารเพื่อทำการยืนยัน ยินดีด้วย สถานะบัญชีของคุณจะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ เป็นได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วน หลังจากที่เอกสารได้รับการตรวจสอบเสร็จ ขอขอบคุณที่เลือก Exness.